และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของมีดกุลขานะคะ หรือว่ากุขา ถ้าทางเนปาลีจะเรียกว่าคุกคุริ หรือว่าคุกคินะคะ ก็ที่เห็นอยู่นี้คือ แปด เล่มนะคะ ที่ตั้งตั้งใจจริงๆอ่ะคืออยากได้ สิบเอ็ด เล่ม แต่ว่าไม่สามารถนำกลับมาได้ เราก็จะเลือกเฉพาะเล่มที่ซ้ำกันนะคะ ก็เรียกว่าเอามาคละคละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาอีกทีหนึ่งประมาณปลายเดือนมีนา เพราะเนื่องจากว่ารอบนี้ต้องบอกว่า โอ้โห ไซส์ที่นำเข้ามานี่ Service Number One นี่ถือว่าเดิมทีสมัยก่อน Service Number One นี่ถือว่าเป็นขนาดยาวเลยนะคะ นี่อันนี้สิบประมาณ สิบหก นิ้วนะคะ แต่ไปเจอนี่เลยรุ่นอื่นๆนะคะ สิบแปด นิ้ว โอ้โห แต่ละเล่มบางเล่มนี่คือโลกว่าเลยนะคะ โดยเฉพาะนี่เล่มพวกข้างบนด้านบนนี้นะคะ หนักมากแล้วก็ขนาดไซส์ใหญ่ ถ้าเอามาเกินจากนี้เราอาจจะโดนตรวจสอบความประพฤติได้นะคะ แต่ก็อ่ะโอเค วันนี้เรามารีวิว เราเรียกว่าเราก็นำมาคละทุกแบบที่มีในรอบที่ตั้งใจไว้ อันที่ซ้ำเราก็ยังไม่เอามานะคะ เดี๋ยวทยอยค่อยส่งมา มารีวิวก่อนเลยละกัน เราก็ใส่ตัวเลขชั่งน้ำหนักเรียบร้อยนะคะ นี่ดูรายละเอียดก่อน เริ่มต้นจาก เอ หนึ่ง ด้านบนนี้จะมีเจ้าของแล้ว แต่ว่าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวรอบหน้า ก็แค่แจ้งมาอีกทีว่าอยากได้เล่มนี้ อันนี้เป็นดากอน โอ้ย ค่อยๆหยิบนิดนึงนะคะ โอเค โอ้โห เล่มนี้นะคะ หมายเลข เอ หนึ่ง เป็นครั้งแรกที่นำเข้ามารุ่น Dragon Cobra นะคะ เอ่อ ความยาวเนี่ย สิบแปด นิ้ว น้ำหนักนะคะ เห็นอย่างนี้ โอ้โห เนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า กรัม อันนี้เล่มนี้หนักสุดเลย แล้วก็ปลอกนี่ทำจากหนัง เป็นรุ่นแบบ Dragon Cobra โอ้โห ชื่อนี้คือต้องบอกว่าเท่มาก นี่มีแบบร่องแบบใบมีดเป็น fuller นะคะ สองร่อง นี่เป็นแบบ Dragon นะคะ เฉียวๆแบบนี้เลย แล้วก็เล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดเนี่ยเขาตีจนสุดปลายมีดเลยนะคะ ความยาวทั้งหมดของใบมีดนะคะ อยู่ที่อันนี้เดี๋ยวต้องไปเช็ดอีกทีเนี่ย เช็ดได้อยู่นะคะ ก็ความยาวเขาอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว นี่ สิบสอง นิ้ว โอ้โห เฉียวมากเลยเล่มนี้แบบดูเท่มาก หนักด้วย ความหนาของไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของความหนาความแข็งแกร่งนะคะ ของเขาขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะ คุกุริของเนปาลนะคะ ตกอยู่ที่นะแต่สัก สิบเอ็ด สิบสอง มิลนะคะ ก็ไม่แปลกเพราะว่าน้ำหนักเขาเนี่ย โอ้โห โล โลสามขีด หนักมากนะคะ เล่มนี้ก็มีลูกมีดมาด้วย นี่ มีลูกมีดมาสองเล่ม โอเค ก็เล่มนี้นะคะ เดี๋ยวเตรียมแจ้งลูกค้าว่ามาถึงแล้วนะคะ ก็จะเตรียมส่งมอบไป โอเค ถัดไปสีนี้เลย นี่เป็นรุ่นแบบหนังแดงนะคะ เอ สอง นี่ก็มีเจ้าของแล้ว ก็คือรุ่นที่เคยนำเข้ามารอบก่อน นี่คือรุ่นชิเร ชิเรเนี่ย สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ใบมีดเขายาว สิบสอง นิ้ว อันนี้ก็ไม่ ไม่ต่างจากเล่มที่แล้วนะคะ ก็คือเรียกว่าหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหก กรัม สามร่อง fuller สวยมากเลยนะคะ ดูใบมีดแบบโหมีมิติมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นแบบ สาม fuller นะคะ สามร่องนะคะ แล้วก็เป็นไม้กุหลาบ แล้วก็รวมถึงการใบมีดเนี่ยตียาวมาสุดเลย แล้วก็ตอกหมุดแข็งแรงไม้กุหลาบนะคะ นี่มีเดือยเก๋มาก โอเคนะคะ เล่มนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ท่านที่สนใจอยากได้เล่มแบบชิลานี้นะคะ ก็แจ้งมาได้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับบอกราคานะคะ เล่มแรกเนี่ย คอบรานะคะ Dragon Cobra อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย สองเล่มนี้ราคาเท่ากันนะคะ หกพันเก้าร้อย เหมือนกัน อันนี้ชิรา เอ่อ ชิเร ชิเร ชิเรนะคะ สามร่อง อันนี้เป็น Cobra Dragon Cobra สองร่อง น้ำหนักก็ประมาณโลกว่านะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการนำเข้ามีดเนี่ย ถือว่าเป็นหมวดของอาวุธก็มีความลำบากยากลำบากในการนำเข้ามากๆ เพราะว่ามันเข้าข่ายในเรื่องของหมวดหมู่การค้าอาวุธ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านำเข้ามาโดย โดยเฉพาะเรื่องของเอ่อขนส่งผ่าน courier เอ่อ courier ต่างๆเนี่ย เราจะเสียภาษีประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าเกิดนำเข้ามาแบบโดยหิ้วเข้ามานะคะ แล้วเอ่อสแกนเจอในปริมาณเยอะ ก็จะต้องเชิญเรียกตรวจความประพฤติ ก็เสียภาษี สามสิบ เหมือนกัน สามสิบห้า เหมือนกันนะคะ สามสิบถึงสามสิบห้า ขึ้นอยู่กับในรอบนั้นๆนะคะ ก็เพราะฉะนั้น <laughs> ราคาสูงด้วยนะคะ ขนส่งก็ลำบากมาก นี่เล่มนี้ เอ สาม ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นปลอกนะคะ ปลอกปลอกเขา แต่ว่าอันเนี้ยเป็นหนังนะคะ แต่ว่าเราจะเห็นว่าเขามีดีลวดลายในการทำแบบ texture ที่แบบเออดูเก๋มากเลยนะคะ เหมือนเป็นลายกะแบบกะแดงนะคะ เล่มนี้ เอ สาม นะคะ เอ สาม เล่มนี้รุ่นชื่อว่าชิเรนะคะ อันเมื่อกี้ชิรานี่ชิเรนะคะ ความยาวเนี่ยคือไม่ธรรมดาเลย สิบแปด นิ้ว เล่มนี้หนักก็ น้ำหนักนะคะ ก็โลสองประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งโลหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวมีรายละเอียดให้ อันนี้ก็เป็นแบบสามร่องเหมือนกันนะคะ เห็นสามร่องออกมามีมิติสวยงามนะคะ มีตอกลายทำลายด้วย ความหนาตรงนี้น่าจะประมาณ สิบ มิลขึ้นนะคะ อาจจะ สิบเอ็ด นี่ยาวมาถึงสุดเลยนะคะ หลังๆ ช่วงหลังๆ เราจะเน้นในเรื่องของแบบ jungle เลย แบบเน้นใช้งาน แล้วก็ดูแบบขนาดแบบไซส์ใหญ่ๆนะคะ ดูแบบดุๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าดูมีแบบมีพลังนะคะ มีแบบขนาดไซส์ใหญ่เลย ไม้กุหลาบตอกหมุดด้วยนะคะ นี่ อ่า มีลูกมีดมาด้วย เป็นหนังกระนะคะ นี่ลูกมีดนะคะ สองเล่ม ลูกมีดเขาก็จะมีเป็นแบบแบบคมกับแบบไม่คม แบบคมก็คือไว้ใช้อรรถประโยชน์ แบบไม่คมก็คือเอาไว้ใช้ลับมีด ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ไว้ใช้ลับมีด อ่า เอ สาม เอ สาม นี้ราคานะคะ เอ่อ ด้วยความที่ขนาดไซส์ไซส์นี่มันใกล้เคียงกันเลย ก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ และถัดไป เอ สี่ กับ เอ ห้า นี่เป็นรุ่นแบบเหมือน เขาเรียกว่าเป็น Ceremonial อันนี้เป็นรุ่น เอ่อ Craftsman เป็นแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนดาบเลยนะคะ ดูแล้วความยาวของเขานะคะ เป็นแบบว่าสลิมนิดนึง นี่ เก๋ไปอีกแบบนะคะ รุ่นนี้คล้ายๆ Service Number One นะคะ ตรงนี้เป็นไม้นะคะ นี่ค่ะ ความยาวของเขาใบมีดนะคะ สเปค A เอ สี่ เนาะ เอ สี่ ความยาวเขาอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ใบมีดนะคะ ยาว สิบสอง มี สิบสอง นิ้ว ด้ามจับ ห้า นิ้ว ไม้กุหลาบนะคะ ตรงนี้เป็นทองเหลือง มีลูกมีดมาสองเล่ม เป็นหนัง หนังควายนะคะ โดยมากคือเป็นหนังควายหมดเลยนะคะ มีลูกมีด โอ้ ลูกมีดเขาใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ นี่ ดูแบบสมสัดส่วนนะคะ นี่ และคู่แฝดเหมือนกัน แต่ว่าแตกต่างกันเรื่องของสเปค เอ ห้า เนี่ย เห็นอย่างเงี้ยนะคะ เอ ห้า กับมีขนาดไซส์ที่ใหญ่กว่า เพราะว่าเขามีความยาวมากกว่าด้วยนะคะ แต่จะดูผอมนิดนึง อันนี้จะดูป้อมๆ แต่ว่าอันเนี้ยน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย กรัมนะคะ ต่างกัน เจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด กรัมนะคะ เจ็ดสิบ กรัมนะคะ นี่ ความยาวอันเมื่อกี้นี้นะคะ อันเมื่อกี้เนี่ย สิบ สิบแปด แต่อันเนี้ย สิบเก้า ยาวกว่า แต่สนนราคาให้เท่ากันเลยค่ะ นี่ ใบมีดก็ สิบสาม นิ้วยาวกว่า ทุกอย่างยาวกว่าหมดเลย ใบมีด สิบสาม อันนี้ สิบสอง แล้วก็ด้ามจับ ห้าจุดห้า อันนี้ ห้า นะคะ Ceremonial Craftsman มีลูกมีดมาด้วยค่ะ กลัวว่าอัดยาวแล้วเดี๋ยวเสียงจะขาด โอเค อันนี้ค่ะ และรุ่นยอดนิยม best seller คือ Service Number One นะคะ นี่ Service Number One ถูกออกแบบโดยทหารอังกฤษที่ปลดเกษียณแล้วนะคะ แล้วก็ออกแบบมารูปชงรูปทรงของเขาจะออกแบบเฉียวๆ แบบดูหรูๆ มีความมันเงา เน้นความมันเงา และตรงด้ามจับเป็นเขาจามรี ตรงนี้เป็นเขาจามรี ทองเหลืองนะคะ ความยาวทั้งหมดของ Service Number One นี่เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ เอ่อ อยู่ที่ สิบหก นิ้ว ใบมีดยาว สิบจุดห้า นิ้ว ยาวทั้งหมด สิบหก นิ้วนะคะ ตรงนี้เป็นทองเหลือง นี่เป็นหนังแก้วนะคะ นี่มีลูกมีดมาด้วย มีลูกมีดมา อ่า สองเล่ม โอเค และถัดไปอีกสองเล่มสุดท้าย เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่เราเคยนำเข้ามาอยู่ แต่ว่ารูปรอบนี้จะมีความเฉี่ยวนิดนึงนะคะ นี่เป็นรุ่นแบบประดับด้วยหินที่เรียกว่าหินของเนปาลเนี่ยจะมีขึ้นชื่อของเขาเลย ก็พวกปะการัง พวก turquoise นะคะ เขาก็จะเอานำมามาบด แล้วก็เอามาประดับชิ้นงาน เป็นงาน hand handmade นะคะ เพราะฉะนั้นดีไซน์ขึ้นอยู่กับการออกแบบตกแต่งของของช่างเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบสไตล์เนปาลีเลยนะคะ นะคะ มีเล่นเฉดสีสลับกันนะคะ สีน้ำเงินก็จะเป็นเอ่อ lapis lazuli นะคะ หรือว่าไพฑูรย์ แล้วก็ตอกตอกลาย ลายก็จะเป็นลายมงคลก็คืออัฏฐมงคลมงคลแปดประการ นี่ มีนะคะ สลักลวดลาย เล่มนี้นะคะ เล่มนี้ความยาวทั้งหมดของเขาอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วใบมีดยาว สิบเอ็ด นิ้ว ตรง ตรงด้ามจับนะคะ ห้าจุดห้า นะคะ ก็เก๋ มีกิมมิคในการเล่นดีไซน์ แต่ว่าเล่มนี้นะคะ มีความหนักอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ เก้าร้อยสี่สิบสอง เล่มนี้ไม่มีลูกมีดมานะคะ เพราะว่าเขาก็จะทำดีไซน์ให้เป็นแบบเหมือนเรียวๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นงานที่แบบ เอ่อกึ่งแบบว่านักสะสมที่ต้องการเป็นแบบ signature ของของของเขานะคะ ในเรื่องของการนำชิ้นงานหินมาประดับตกแต่งนะคะ อันเมื่อกี้ Service Number One ไม่ได้บอกราคานะคะ Service Number One ก็คืออยู่ที่ หกพันสามร้อย บาท และนี่ก็อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท อันนี้คือเป็นราคาเก่านะคะ ที่เคยขายไว้ อ่า เล่มนี้ เล่มนี้นะคะ ตอนแรกก็ เอ่อ มองว่า เอ่อ จะออกมาสวยไหม แต่ปรากฏว่าพอออกมาแล้วดูแล้วนะคะ คือก็เรียกว่ามีความเก๋หลายอย่างมากสำหรับเล่มนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเล่ม Cuttle นะคะ Cuttle นะคะ ก็คือมีขนาดไซส์อยู่ที่ สิบสามจุดห้า นิ้วนะคะ นี่ทั้งหมด สิบสามจุดห้า นิ้ว และมีความพิเศษของเขาก็คือเป็นหนัง two-tone นะคะ เป็น ควายเผือก ทูโทนสลับนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเขาจามรี สลับกับไม้กุหลาบ ด้าม ใบมีดเนี่ยเขาสุดปลายด้ามเหมือนกันนะคะ แล้วก็ความสวยความเก๋ของเขาอยู่ตรงที่ใบมีดของเขามีความแบบเป็นร่องแบบแล้วก็ดีไซน์สวยออกมาได้สวยงามเลยนะคะ ความหนาน่าจะเกินสิบมิลอยู่เหมือนกันนะคะ เล่มนี้ เล่มนี้ใบมีดยาวอยู่ที่ อืม แปดนิ้วค่ะ นี่ด้ามจับ นะคะ ห้านิ้วตรงนี้เป็นเขาจามรีนะคะ นะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งก็เป็น เป็นไม้ เขาตอกหมุดได้แข็งแรง แล้วก็สุดปลายด้ามเลยยาว ความยาวของใบมีดนะคะ ตอกหมุดเรียบร้อยแข็งแรงมาก มีลูกมีดมาให้ด้วย สวยตรงที่เก๋มากตรงใบมีด นี่ สวยนะคะ ดูแบบว่าเฉียวๆ อ่า นี่ลูกมีดของเขา อ๋อ เก๋ไก๋ มินิ มินิ นี่ โอ้ นี่ค่ะ ลูกมีดของเขา โอเค นี่ก็เป็นรุ่น Cuttle นะคะ อ่ะ ราคาเล่มนี้ เล่มนี้มีราคาอยู่นะคะ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท ก็ แข็งแรงดีนะคะ ทะมัดทะแมง แล้วก็มีความเฉียวด้วยนะคะ โอเค นี่ก็เป็น แปดเล่มที่นำมารีวิวนะคะ ท่านใดที่สนใจเล่มไหนอย่างไรก็แจ้งมาได้เลยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ